ขอฝากหัวใจไว้ห้องข้างๆ ตอนที่1เสียงหัวใจจากข้างห้อง เสียงกดล็อกประตูห้อง 1803 ดังขึ้น พร้อมกับเสียงถอนหายใจยาวจากหญิงสาวเจ้าของร่างบางที่เพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน เธอถอดรองเท้าส้นสูงสีครีมออกอย่างเหนื่อยล้าก่อนจะทิ้งตัวลงบนโซฟาเล็กกลางห้อง เหนื่อย พัชชาพึมพำเบาๆกับตัวเอง ห้องของเธออยู่ในคอนโดสูงใจกลางเมือง เป็นห้องแบบสตูดิโอขนาดกระทัดรัด มีระเบียงที่สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไกลๆได้ในยามเย็น เป็นห้องที่เธอซื้อด้วยเงินเก็บจากการทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิกฟรีแลนซ์ในบริษัทเอเจนซี่แห่งหนึ่ง เธอรักมันมาก เพราะมันเป็นพื้นที่เดียวที่รู้สึกปลอดภัย อย่างน้อยก็จนถึงเมื่อไม่นานมานี้ เสียงข้อความเข้าในโทรศัพท์ดังขึ้น เธอหยิบขึ้นมาดู ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้รอยยิ้มจางหายไปในพริบตา พรุ่งนี้ว่างไหมเราต้องคุยกัน ข้อความจากวายุ พัชชาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะกดล็อกหน้าจอและวางมันคว่ำลง เธอไม่อยากเจอเขาอีกแล้ว แต่หัวใจกลับยังเต้นแรงทุกครั้งที่ได้เห็นชื่อเขา ห้องข้างๆ 1802 มีใครบางคนได้ยินเสียงถอนหายใจจากห้องนั้นอีกครั้ง เธอคงกลับมาแล้วแฮะ ธานนท์พูดเบาๆกับตัวเอง ก่อนจะลดเสียงทีวีลงแล้วเดินไปที่ระเบียง จากระเบียงของเขามองเห็นระเบียงของพัชชาได้ถัดไปไม่ถึง2 เมตร ถึงจะมีแผงกั้นอลูมิเนียมพรางสายตาไว้ครึ่งหนึ่ง แต่มันก็ไม่เคยกันเสียงได้เลย เสียงเปิดประตู เสียงลากเก้าอี้ เสียงเพลงสากลที่เปิดคลอเบาๆ และเสียงร้องไห้ในบางคืนที่เขาจำได้ดี ธานนท์เป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ ทำงานแบบรีโมทเกือบตลอดเวลา เขาไม่ใช่คนสุงสิงกับใครนัก แต่ไม่รู้ทำไม ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงจากห้องข้างๆ หัวใจก็เหมือนถูกกระตุ้นให้สนใจชีวิตของเธออยู่เสมอ อีกแล้วเหรอ เขาพึมพำ ก่อนจะหยิบมือถือขึ้นมา หิวไหมครับ ผมเพิ่งสั่งต๊อกโบกีเผื่อไว้1 กล่อง ไม่ถึง1 นาที เสียงแจ้งเตือนจากไลน์ดังขึ้น คุณไม่เบื่อหรือคะที่ต้องคอยหาข้ออ้างให้ฉันไม่ร้องไห้ ผมไม่เบื่อ แต่กลัวต๊อกโบกีจะเย็นก่อนจะถึงมือคุณ ข้อความจากธานนท์ เสียงเงียบไปสักพัก ก่อนที่เสียงเคาะประตูแผ่วเบาจะดังขึ้น เข้ามาสิคะ ธานนท์ยืนยิ้มอยู่หน้าประตูพร้อมกล่องอาหารในมือ เขาไม่ได้หล่อแบบโดดเด่น แต่มีรอยยิ้มที่อบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าไม่เกรงใจ ผมขอนั่งกินด้วยนะครับ กลัวคุณจะแอบทิ้งมันอีก ฉันไม่ได้ทิ้ง พัชชาย่นจมูก แค่กินไม่หมดเฉยๆ ครั้งก่อนผมให้หมูผัดกิมจิ คุณกินไป3 คำ แล้วเก็บไว้จนบูด คุณรู้ได้ไง ผมเป็นพวกนักสืบแห่งระเบียงครับ เขาหัวเราะเบาๆพร้อมยื่นตะเกียบให้ พัชชาหัวเราะตาม แม้จะยังมีคราบน้ำตาจางๆอยู่บนแก้ม บางครั้งการที่มีใครสักคนอยู่ข้างๆแบบนี้ มันก็พอแล้วสำหรับหัวใจที่อ่อนล้า เวลาผ่านไป2 สัปดาห์ ความสัมพันธ์ของพัชชาและธานนท์ไม่ต่างจากเดิม ไม่ใช่คนรัก ไม่ใช่แฟน แค่เพื่อนบ้านข้างห้องที่กินข้าวด้วยกันอาทิตย์ละ3 ครั้ง ดูซีรีส์ด้วยกัน1 วัน และส่งข้อความคุยกันตอนเที่ยงคืน แต่ความรู้สึกมันเปลี่ยน ธานนท์เริ่มรู้สึกว่าเขาห่วงเธอมากกว่าที่ควรจะเป็น พัชชาเริ่มรู้สึกว่ารอยยิ้มของเขาอบอุ่นกว่าอ้อมกอดของวายุ แต่เมื่อความรู้สึกมันก้าวไปไกลกว่า เพื่อนบ้านข้างห้อง จะทำยังไงดี เย็นวันศุกร์ วายุมาอีกครั้ง พัชชาเปิดประตูให้เขาเข้ามา เพราะใจเธอยังอ่อนแอ และลึกๆ ก็หวังว่าสิ่งที่เขาจะพูด คือคำขอโทษ แต่มันไม่ใช่ เธอเปลี่ยนไปนะ พัชชา วายุมองเธอด้วยสายตาหวาดระแวง เธอมีคนอื่นเหรอ ไม่มี ฉันแค่เหนื่อยแล้ววายุ โกหก ผู้ชายข้างห้องนั่นใช่ไหม เสียงดังขึ้นพร้อมกับเสียงแก้วแตก พัชชาเริ่มตัวสั่น และสิ่งเดียวที่เธอทำได้คือวิ่งหนีออกจากห้องไป แล้วเคาะประตูห้อง 1802 ด้วยมือสั่นเทา ธานนท์เปิดประตูด้วยความตกใจ เมื่อเห็นพัชชายืนตัวสั่น น้ำตาคลอ แก้มแดงเป็นรอย รีบเข้ามา เขาคว้ามือเธออย่างเร็วและปิดประตูทันที เขาไม่ถาม ไม่ซัก ไม่ว่าอะไร เขาแค่ให้เธอนั่งลง ยื่นผ้าห่มให้ และเปิดซีรีส์เรื่องที่เธอชอบดูตอนเศร้าๆ คุณไม่ถามอะไรเลยเหรอ ผมไม่จำเป็นต้องถาม ถ้าคุณอยากพูดคุณจะพูดเอง พัชชาเงียบไปนาน ก่อนจะเอนศีรษะลงบนบ่าของเขา เป็นครั้งแรกที่เธอปล่อยให้ตัวเองรู้สึกว่า เธอปลอดภัย คืนนั้น พัชชาหลับอยู่บนโซฟาของธานนท์ ธานนท์นั่งมองเธออยู่เงียบๆใต้แสงไฟหัวเตียงที่สลัว เขาไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะรักเขา เขาแค่หวังว่าเธอจะไม่กลับไปเจ็บอีก ไม่ใช่เพราะเธอเป็นคนอ่อนแอ แต่เพราะเขาอยากเป็นคนที่ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น แม้จะต้องยืนอยู่ข้างๆเธอในเงามืดก็ตาม ตอนที่2 ระยะห่างระหว่างใจ ตั้งแต่คืนนั้น พัชชาก็เริ่มมาพักที่ห้องของธานนท์บ่อยขึ้น เธอบอกกับตัวเองเสมอว่ามันแค่ชั่วคราว แต่ความสบายใจในห้อง 1802 กลับทำให้เธอไม่อยากกลับไปเผชิญกับเงาอดีตในห้อง 1803 อีกเลย ธานนท์ไม่เคยกดดันอะไรเธอเลยสักครั้ง เขายังคงดูแลเธอเหมือนเดิม สั่งอาหารที่เธอชอบ จองหนังที่เธออยากดู เปิดเพลงบรรเลงนุ่มๆในช่วงเช้า และปล่อยให้เธอซุกตัวนอนเล่นบนโซฟาทั้งวันหากเธอเหนื่อย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความใกล้ชิด ทุกครั้งที่เขาเดินเข้ามาใกล้ พัชชาจะรู้สึกถึงลมหายใจที่อุ่นวาบ ทุกครั้งที่เธอเอนตัวลงบนบ่าเขา เธอจะได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขา และทุกคืนที่เธอเผลอหลับไปบนเตียงเขา เขาจะนอนบนโซฟา ทำไมคุณไม่มานอนบนเตียงด้วยกันล่ะคะ พัชชาถามขึ้นในคืนหนึ่ง ธานนท์ยิ้มบางๆ ผมกลัวคุณอึดอัด ฉันไว้ใจคุณนะคะ ธานนท์เขาหันไปสบตาเธอเพียงครู่เดียว แต่เป็นครู่เดียวที่หัวใจทั้งสองดังก้องไม่เป็นจังหวะ คืนฝนตก สายฝนซัดกระจกหน้าต่างจนเกิดเสียงเบาๆที่น่าหวั่นไหว ทั้งสองคนกำลังดูซีรีส์กันอยู่บนเตียงใหญ่ เพราะโซฟาเล็กเกินไปสำหรับคืนนี้ พัชชานอนพิงแขนของธานนท์ ดวงตาของเธอมองจ้องไปยังหน้าจอ แต่สมองกลับไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องเลยสักนิด กลิ่นกายของเขาอยู่ใกล้เพียงไม่กี่เซนติเมตร หัวใจเธอเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง ธานนท์ เธอเรียกเขาเสียงแผ่ว ครับ เขาหันมามองด้วยแววตาอบอุ่น ถ้าฉันบอกว่าฉันรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆ มันเร็วไปไหมคะ ธานนท์เงียบไปชั่วอึดใจ เขาขยับปลายนิ้วไปแตะหลังมือของเธอเบาๆ สำหรับผม ไม่เคยเร็วไปเลยพัชชา เพียงคำตอบนั้นก็เหมือนหัวใจของพัชชาหลอมละลาย มือของเขาค่อยๆเลื่อนไปโอบไหล่บางๆของเธอ และดึงเธอเข้ามาใกล้มากขึ้น ใบหน้าของทั้งสองขยับเข้าไปหากันอย่างช้าๆ ลมหายใจของเขาสัมผัสปลายจมูกของเธอ ริมฝีปากของธานนท์แตะลงบนริมฝีปากของพัชชาอย่างแผ่วเบาในครั้งแรก คล้ายกับเชิงถามเธอว่า ฉันทำได้ใช่ไหม เมื่อพัชชาไม่ได้ผละหนี จูบนั้นก็ค่อยๆลึกซึ้งขึ้น เสียงสายฝนภายนอกกลายเป็นเสียงประกอบฉากรักที่งดงาม ร่างกายของทั้งสองแนบชิดกันมากขึ้น มือของธานนท์ค่อยๆลูบไล้แผ่นหลังของเธอเบาๆราวกับกำลังสัมผัสผ้าบางเฉียบ จูบของเขาหนักแน่นขึ้น มีความปรารถนาแต่ก็ยังแฝงด้วยความอ่อนโยน เขาค่อยๆเอนตัวเธอลงบนเตียงนุ่ม พัชชา เขากระซิบเรียกชื่อเธอในระยะประชิด ริมฝีปากแตะที่ข้างหูของเธอจนทำให้พัชชาขนลุกซู่ มือของเขาสอดประสานกับมือของเธอเหนือศีรษะ ราวกับต้องการให้เธอมั่นใจว่าเขาจะไม่ทำให้เธอหวาดกลัว พัชชาหลับตาลงอย่างเต็มใจ เธอพร้อมจะปล่อยใจให้กับคนคนนี้ แต่แล้ว ธานนท์เสียงของเธอสั่นเบา เขาชะงัก หยุดทุกการเคลื่อนไหว และเงยหน้ามองเธอทันที ฉันขอโทษ ฉันยังกลัวอยู่ ดวงตาของพัชชามีน้ำตาคลอเล็กๆ ไม่ใช่เพราะไม่อยาก แต่เพราะบาดแผลในใจยังไม่สมานดี ธานนท์ก้มลงจูบหน้าผากเธอแผ่วเบา แล้วกระซิบตอบเสียงอบอุ่น ไม่เป็นไรเลยพัชชา ผมรอได้ ผมจะรอคุณเสมอ เขาโอบเธอไว้แน่นขึ้น ให้ความอบอุ่นนั้นกลบทุกความกลัวที่ยังหลงเหลืออยู่ในใจเธอ คืนนั้น ทั้งสองหลับไปในอ้อมกอดของกันและกัน ไม่มีการเร่งรัด ไม่มีความผิดหวัง มีเพียงความเข้าใจและความปลอดภัย สำหรับพัชชา นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอรู้สึกว่า การถูกโอบกอด มันปลอดภัยยิ่งกว่า การมีใครครอบครอง และสำหรับธานนท์มันคือคืนที่เขารู้ตัวว่ารักผู้หญิงคนนี้จนหมดหัวใจ ตอนที่ 3 จุดแตกหัก หลายสัปดาห์ผ่านไปหลังจากคืนนั้น พัชชายังคงพักอยู่ในห้องของธานนท์แทบทุกวัน ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแนบแน่นขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องมีคำจำกัดความ บางคืนพวกเขาดูหนังด้วยกัน บางเช้าพัชชาจะชงกาแฟให้ธานนท์ก่อนเริ่มงาน และทุกครั้งที่เธอฝันร้ายธานนท์จะกอดปลอบเธอไว้ทั้งคืน รู้ไหมคะ พัชชาเอ่ยขึ้นเช้าวันหนึ่งในขณะที่กำลังนั่งจิบกาแฟ หืม ถ้าไม่มีคุณ ฉันคงล้มไปนานแล้ว ธานนท์ยิ้มอ่อนโยนมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ ผมก็เหมือนกัน แต่ในขณะที่ชีวิตของทั้งสองดูเหมือนจะเริ่มต้นใหม่ได้ เงามืดในอดีตก็เริ่มคืบคลานกลับมาอีกครั้ง วายุเริ่มสงสัย และเฝ้าดู ในวันที่พัชชาแวะกลับไปเก็บของในห้องเก่าช่วงสั้นๆ วายุก็แอบตามเธอมาจนรู้ความจริงว่าเธอใช้ชีวิตอยู่กับชายข้างห้อง เขาโกรธ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะความเป็นเจ้าของในตัวเขาถูกกระทืบซ้ำซาก ฉันให้โอกาสเธอกลับมาแล้วนะพัชชา วายุพูดขึ้นในวันหนึ่ง ขณะที่ดักรอเธอหน้าลิฟต์ ฉันไม่ต้องการโอกาสจากเธออีกแล้ววายุ เธอคิดจะหนีไปกับมันจริงๆเหรอ ไอ้ข้างห้องนั่นนะ พัชชากำลังจะเดินหนี แต่เขาคว้าแขนเธอไว้ ปล่อย เธอพยายามแกะมือออก เธอต้องกลับมาหาฉัน เธอบอกให้เขาปล่อยเดี๋ยวนี้ เสียงเข้มจากด้านหลังดังขึ้น ธานนท์ยืนอยู่ตรงนั้น สายตาของวายุวาวโรจน์ทันที เขาก้าวเข้าไปประชิดธานนท์มึงเป็นใคร เข้ามายุ่งเรื่องของกูทำไม ผมไม่ใช่ใครทั้งนั้น แต่ตอนนี้คุณกำลังทำให้เธอกลัว และผมจะไม่ยอมให้ใครทำแบบนั้นกับเธออีก น้ำเสียงของธานนท์หนักแน่นผิดจากบุคลิกอบอุ่นของเขา พัชชาเอื้อมมือไปจับแขนธานนท์ไว้เบาๆ พยายามจะหยุดความรุนแรง แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะเลยจุดนั้นไปแล้ว วายุผลักอกธานนท์เต็มแรง ธานนท์เซไปชนกำแพง แต่ยังพยายามประคองสติไม่ตอบโต้ มึงมันก็แค่ตัวแทนชั่วคราว วายุตะโกนอย่างคนเสียสติ พัชชารักกูไม่ใช่มึง พอแล้ววายุ พัชชาตะโกนเสียงสั่น น้ำตาไหลออกมา ฉันไม่รักเธอแล้ว ได้ยินไหม คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดกลางหัวใจวายุ งั้นกูจะทำให้พวกมึงจำไปจนตาย เขากำหมัดแน่นและพุ่งเข้าต่อยหน้าของธานนท์เต็มแรง เลือดไหลออกจากมุมปากธานนท์แต่เขายังคงยืนนิ่งอย่างมั่นคง ไม่ตอบโต้ ไม่โกรธ มีเพียงสายตาที่มองไปยังพัชชาอย่างเป็นห่วง ธานนท์ พัชชาร้องไห้โผล่เข้ามาประคองเขา เสียงร้องเรียกของเธอกลายเป็นชนวนให้วายุยิ่งเดือดดาล มึงมันผู้ชายอ่อนแอถึงได้หลอกใช้ความสงสารของผู้หญิง คราวนี้วายุยกมือหมายจะซ้ำ แต่ทันใดนั้นรปภ.ของคอนโดที่ได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านก็รีบวิ่งเข้ามาห้ามทัน พอได้แล้วครับ รปภ.เข้ามาล็อกตัววายุไว้ก่อนเหตุการณ์จะเลวร้ายกว่านี้ เธอจะต้องเสียใจพัชชา วายุตะโกนทิ้งท้ายก่อนถูกลากตัวออกไป ในความเงียบที่เหลืออยู่ พัชชากอดธานนท์แน่น น้ำตาของเธอไหลออกมาไม่หยุด ฉันขอโทษ เป็นเพราะฉัน คุณถึงต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ ธานนท์ค่อยๆลูบผมเธอเบาๆ อย่าโทษตัวเองเลยพัชชา ผมยอมเจ็บได้ ถ้ามันทำให้คุณหลุดพ้นจากเขาสักที พัชชาเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งสำนึกผิด ซาบซึ้ง และรัก แต่ลึกๆแล้ว มันยังมีบางอย่างในใจเธอที่ยังคงเป็นบาดแผล และเธอไม่อยากให้ธานนท์ต้องเดือดร้อนเพราะเธออีก คืนนั้นพัชชานั่งเฝ้าธานนท์จนเขาหลับ เธอจูบหน้าผากเขาเบาๆ กระซิบเสียงสั่นว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ ธานนท์ เช้าวันถัดมา เธอจากไป และทิ้งเพียงโน้ตใบเล็กๆไว้บนโต๊ะเขียนหนังสือ ขอโทษที่ต้องจากไปโดยไม่ลา แต่ฉันไม่อยากเป็นต้นเหตุของความเจ็บปวดให้คุณอีกแล้ว อย่าตามหาฉันเลยนะคะ ขอให้คุณได้เจอคนที่ทำให้คุณมีความสุข ตอนที่ 4 เราจะพบกันอีกไหม เวลาผ่านไป2 ปีครึ่ง สำหรับธานนท์ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาปกติ ยกเว้นหัวใจของเขา เขายังคงใช้ชีวิตอยู่ที่คอนโดห้องเดิม 1802 เขายังคงทำงานเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์เหมือนเดิม และเขายังคงคิดถึงเธอเหมือนเดิม เช้านี้กาแฟดำครับคุณธานนท์ พนักงานร้านประจำส่งแก้วให้พร้อมรอยยิ้ม ขอบคุณครับ รสชาติกาแฟยังคงเหมือนเดิม แต่ไม่มีมือบางๆของใครคนนั้นมายื่นให้เขาในยามเช้าอีกต่อไป ช่วงเวลาที่พัชชาหายไปเหมือนมีช่องว่างขนาดใหญ่ในชีวิตของเขา ถึงจะมีคนใหม่ๆเข้ามา ถึงจะมีผู้หญิงอีกหลายคนพยายามเข้ามาสนิทสนม แต่สำหรับเขา หัวใจยังคงว่างเปล่า ห้อง 1803 ก็มีเจ้าของใหม่เข้ามา สาวออฟฟิศหน้าตาดีชื่อ มินตรา เธอดูเหมือนจะสนใจธานนท์อยู่ไม่น้อย วันนี้ว่างไหมคะ ไปทานข้าวเย็นด้วยกันนะ มินตรายิ้มหวาน เอาไว้วันหน้าดีกว่าครับ ผมมีงานค้างอยู่ ธานนท์ตอบด้วยรอยยิ้มสุภาพเช่นเดิม ไม่ใช่ว่าเขาปิดกั้นความรักใหม่ แต่ในใจเขายังมีคนคนเดียวเสมอ พัชชา ผู้หญิงที่จากไปโดยไม่บอกลา ผู้หญิงที่เขายังตามหา แม้ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน แล้ววันหนึ่ง ธานนท์กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่ต่างจังหวัดในวันหยุดยาว เขาแวะเข้าไปนั่งในคาเฟ่เล็กๆริมสวนที่เพิ่งเปิดใหม่ ร้านตกแต่งน่ารัก อบอุ่นแบบเกาหลี มีเสียงเพลงเบาๆคลออยู่ เขากำลังนั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือสบายใจ ก่อนที่สายตาจะสะดุดเข้ากับใครบางคน ร่างบางในชุดเดรสสีครีมกำลังจัดดอกไม้บนโต๊ะมุมร้าน ผมยาวประบ่า ผิวขาวอมชมพู ใบหน้าเรียบง่ายแต่สวยหวาน คนที่เขาไม่คิดว่าจะได้พบอีก พัชชา หัวใจของธานนท์เต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เขาลุกขึ้นช้าๆและเดินตรงเข้าไปหา พัชชา เขาเอ่ยเรียกชื่อเธอด้วยเสียงที่สั่นเครือ หญิงสาวชะงักไป และเงยหน้าขึ้น ดวงตาคู่นั้นเบิกกว้างอย่างตกใจ ธานนท์เสียงเธอเบาราวเสียงกระซิบ ทั้งสองยืนมองหน้ากันเหมือนเวลาหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ฉันไม่คิดว่าจะได้เจอคุณที่นี่ พัชชากลั้นน้ำตาแทบไม่ไหว ผมตามหาคุณมาตลอดนะ เขายิ้มเจือความเจ็บปนดีใจ แต่คุณกลับอยู่ใกล้แค่นี้เอง พัชชาก้มหน้าลง ขอโทษนะคะที่วันนั้นฉันจากไปโดยไม่บอกอะไรเลย ผมไม่โกรธเลย แค่คิดถึง เพียงคำตอบนั้น น้ำตาของพัชชาก็ไหลออกมาจนหยุดไม่อยู่ ธานนท์ค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือเธอไว้แน่น ถ้าคราวนี้ ผมขอไม่ปล่อยมือคุณอีกได้ไหม เขากระซิบถามอย่างอ่อนโยน พัชชาเม้มปากกลั้นสะอื้นก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ได้ค่ะ ฉันเองก็ไม่อยากหนีหัวใจตัวเองอีกแล้วเหมือนกัน หลายเดือนหลังจากวันนั้น พัชชากลับเข้ามาใช้ชีวิตในเมืองอีกครั้ง แต่คราวนี้ เธอไม่ได้อยู่ห้อง 1803 เหมือนเดิม เพราะธานนท์เปลี่ยนห้องของเขาเป็นห้องสำหรับเราสองคน นี่ห้องใหม่ของเรา เขายิ้ม พัชชามองไปรอบๆ ห้องขนาดใหญ่กว่าเดิม มีโซฟาตัวเดิมที่เคยนั่งดูซีรีส์ด้วยกัน กาแฟที่ชงให้กันในทุกเช้า และดอกไม้สดบนโต๊ะอาหารที่เขาจัดไว้ต้อนรับเธอ ฉันมีบ้านแล้วสินะคะ เธอยิ้ม ไม่ใช่แค่บ้าน เขาเดินเข้ามากอดเธอไว้แน่น กระซิบเบาๆที่ข้างหู แต่เป็นชีวิตของผมด้วย พัชชาหลับตาแนบอกเขา รู้ดีว่าครั้งนี้ เธอได้เจอรักแท้จริงๆเสียที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องราวความรักระหว่างพัชชากับธานนท์นะคะ ติดตามเรื่องราวนิยายความรักสนุกๆอัปเดตใหม่เรื่อยๆได้ที่ช่อง YouTube IloveStoryTelling และฝากกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกับนิยายเรื่องใหม่ๆนะคะ